สวัสดีครับนักเรียนเดทุกคน ก็ชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วเรื่อง เกี่ยวกับเหล้าโทษของเหล้าแล้วก็เรื่องของเหล้าว่ามีโทษต่อร่างกายของเราอย่างไร วันนี้นักเรียนเราจะได้เรียนเรื่อง การโฆษณาเหล้าการโฆษณาโฆษณาเหล้าโฆษณาบุหรี่ ว่า นักเรียน เคยเห็นโฆษณาเหล้าและโฆษณาบุหรี่ที่ไหนบ้างแถวบ้านเรานักเรียน แล้วก็นักเรียนรู้รู้ไหมว่าทำไม ทำไมบริษัทจึงต้องมีโฆษณาเหล้าและโฆษณาบุหรี่ นักเรียน งานโฆษณาเหล้าโฆษณาบุหรี่ใน ประเทศไทยในบ้านเราเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือการโฆษณาแฝงนักเรียนเคยเห็นไหมตามนิตยสารหรือหนังสือต่างๆมีรูป เขียนว่ามาโลโบโลบ้างแล้วก็เหล้าบ้าง ไอเบียร์หรือรีเจนซี่เป็นการโฆษณาแฝง โฆษณาแฝงของน้ำดื่มบางทีน้ำดื่มเขียนรีเจนซี่รีเจนซี่ แต่จริงๆแล้วรีเจนซี่คือยี่ห้อของเหล้ายี่ห้อหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็โฆษณาเขามักจะใช้คนดังคนดัง คนที่นักเรียนหรือวัยรุ่นวัยรุ่น อยากที่ทำตามแล้วคนดังเราก็อยากทำตามคนดังเช่นว่าไอ้ดาราหรือว่า คนมีชื่อเสียงมาโฆษณาเหล้าและโฆษณาบุหรี่เพื่อให้เราได้ทำตาม นักเรียนรู้ หรือไม่ว่า ถ้าเรา ไปดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ใครจะได้ประโยชน์ประโยชน์คนที่ได้ประโยชน์ก็คือบริษัทที่ ที่ขายเพราะว่าถ้าได้ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมา เท่ากับว่าบริษัทจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาทุกๆปี กำไรก็คือกำไรจาก จากที่เราคือเรา เราเป็นคน ไปซื้อและคนที่ได้ก็คือบริษัท บริษัทผู้ผลิตต่างๆนักเรียน และที่ใช้คนดังเพราะว่าต้องการให้เราทำตาม ทำตามต่อไปนักเรียนการเสพอีกอย่างหนึ่งคือ นักเรียนเคยไปอยู่ในห้องที่ทาสีใหม่ๆหรือไม่นักเรียน ทาสีใหม่มีกลิ่นทินเนอร์ก็เรียกว่าการเสพคือ สารระเหยหรือว่ากาวนักเรียน ถ้าเราดมกาว กาวก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายอีกอย่างหนึ่งกาว สาม เค กาวยางรถ ก็คือถ้าเราสูบเข้าไปมันจะเข้าไปทำลายสมองของเราโดยตรงเช่นเราดมเราสูบโดยการดมดมกาวเรียกว่าการดมกาว ก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายและก็มีอันตรายร้ายแรงนักเรียนร้ายแรงเพราะว่าจะทำอันตรายเราสูดเข้าไปมันจะขึ้นไป ทำอันตรายสมองของเราโดยตรงการดมกาวคือเป็นสิ่งผิดกฎหมายอีกอย่างหนึ่งครับนักเรียน มีโทษนะมีโทษจำคุกมีโทษปรับมีโทษต้องสั่ง ฟ้องศาลกับนักเรียนการดมกาวกาวก็เป็นอันตรายครับนักเรียนสำหรับ และก็เป็นสารเสพติดอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีความผิด ตามกฎหมายนะครับนักเรียน ต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องต่อไปคือรากฐานของมิตรภาพเรียนรากฐานของมิตรภาพ อ่านักเรียนเปิดหนังสือเดไปที่หน้ายี่สิบสามนักเรียนที่ครูแจกไปให้ไปที่หน้ายี่สิบสาม หน้ายี่สิบสามเดี๋ยวครูจะเปิดดูไปด้วยหน้ายี่สิบสามคืออะไรนักเรียนหน้ายี่สิบสาม อ่าหน้ายี่สิบสามคือ รากฐานของมิตรภาพเขียนว่า โปรดอธิบายว่าเพื่อนที่ดีของเราเป็นอย่างไรนักเรียนเพื่อนที่ดีของเราเป็นอย่างไรนักเรียนว่า เพื่อนดีๆเช่นถ้าของครูก็คอยช่วยเหลือเราไม่นำเราไปทางที่ผิดไม่นำเราหนีเรียนไม่ชวนเราไปสูบบุหรี่ไม่ชวนเราไปกินเหล้านั่นคือเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือเราไม่ทำร้ายเรา ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ นั่นคือเพื่อนที่ดีนักเรียน หน้าที่นี้ก็มีชื่อว่าตรงรูปดาวมีคำว่านักเรียนให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองไปให้นักเรียน อ่าคือเขียนชื่อตัวเราในเชิงว่านักเรียนเราชื่อไก่ชื่อเป็ดชื่ออะไรก็เขียนเข้าไปที่บ้านเรามีเพื่อนไหมนักเรียนที่บ้านที่เพื่อนบนมีบ้านบ้านก็เรามีเพื่อนอยู่ที่บ้านเราก็มีเพื่อน เพื่อนบ้านเราก็มี อ่าเราไปทำงานอดิเรกเช่นว่าไปทำอะไรก็ได้ก็มีเพื่อน แล้วชมรมเราเรียนลูกเสือเราก็มีเพื่อนนักเรียน ศาสนาเราไปวัดหรือว่าอิสลามไปไหนไปวัดไปวัดก็เรามีเพื่อนอยู่โรงเรียนเราก็มีเพื่อนอยู่แล้วทีมก็ทีมฟุตบอลอะไรก็ เรามีเพื่อนอยู่แล้วตกลงเรามีเพื่อนอยู่ทั่วไปนักเรียนแล้วก็ ช่องกลุ่มอื่นเรามีเพื่อนนักเรียนก็สมมติว่าครูเดย์ก็สามารถเป็นเพื่อนกับนักเรียนได้ นะนักเรียนครูเดย์ก็เป็นเพื่อนได้ถามได้เรามีเพื่อนตกลงแล้วเรามีเพื่อนอยู่ทั่วไป นักเรียนรู้ว่าคนไหนเป็นเพื่อนที่ดีของนักเรียนนักเรียนรู้ได้อย่างไรคนไหนเป็นเพื่อนที่ดีก็เหมือนครูบอกแล้วว่า เพื่อนที่ดีของเราก็ต้องคอยช่วยเหลือเราไม่นำเราทางที่ผิดไม่นำเราไปสูบบุหรี่ไม่นำเราไปกินเหล้า แล้วก็ไม่นำเราไปทำในทางที่ผิด ต่อไปนักเรียน แรงกดดันจากเพื่อนนักเรียนแรงกดดันจากเพื่อนแรงกดดันครูบอกแล้วแรงกดดันมันมีอยู่ หลายทางนักเรียนแรงกดดันมันมีอยู่หลายทาง แรงกดดันจากเพื่อนมันมีหลายทางบางทีแรงกดดัน ในทางที่ดี อ่าแรงกดดันประเภทต่างๆนักเรียน แรงกดดันเชิงในเชิงบวก จากเพื่อนก็คืออะไรนักเรียน เชิงบวกคือชวนเราไปทำในทางที่ดีเช่นชวนเราไปอ่านหนังสือเขาเรียกว่าเชิงบวก ชวนเราไปอ่านหนังสือชวนเราไป ทำงานไปทำสิ่งที่ดีก็คือแรงกดดันเชิงบวก ก็ข้อสอง แรงกดดันอย่างเป็นมิตรจากเพื่อนเมื่อใครบางคนซึ่งเป็นเพื่อนของนักเรียนพยายาม หาวิธีที่จะทำให้นักเรียนทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งนักเรียน อาจจะอยากหรือไม่อยากทำ คืออย่างเป็นมิตรก็ว่า เช่นว่าเราไม่อยากอ่านหนังสือแต่เพื่อนชวนให้เราอ่านหนังสือก็ คือเป็นมิตร แล้วก็แรงกดดัน ทางอ้อมอันที่สามนะครับ ยั่วยวนเมื่อใครบางคนพยายามชักชวนหรือโน้มน้าวนักเรียนให้ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งนักเรียนไม่อยากทำเช่น ถ้าเราไป ถ้าเราไปฉันรู้ว่าที่งานจะมีเบียร์ให้เราดื่มเช่น คือยั่วเย้าเย้ายวนเช่นถ้าเราไปในงานเลี้ยง คือจะมีเบียร์ให้เราดื่มคือชวนเรากินเบียร์ข้อสี่แรงกดดันแบบ ยั่วเย้า เมื่อใครบางคนยั่วเย้านักเรียนเพื่อพยายามหาวิธีที่จะทำให้นักเรียน ทำบางสิ่งบางอย่างที่นักเรียนไม่อยากทำเช่น เธอกลัวใช่ไหม อ่าอย่าขี้ขลาดไปเลยนะคือบอกเราสมมติจนเราให้กินให้กิน กินเบียร์ ว่าเราเอ้าเบียร์กินเบียร์ไม่สักแก้วเธอไม่ขี้ขลาดใช่ไหมเธอไม่กลัวพ่อแม่ว่าใช่ไหมไม่กลัวครูว่าใช่ไหมคือแบบเนี้ย คือแบบ ยั่วเย้าคือทำให้เรา กล้ากิน แต่ที่ห้าแรงกดดันอย่างหนักหรือการรังแกจากเพื่อน เมื่อใครบางคน ข่มขู่ ทำร้ายหรือคำพูด ของเขาเพื่อพยายามหาวิธีการให้นักเรียนทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งนักเรียนไม่อยากทำ คือเย้าๆเช่นว่าจะทำร้ายร่างกายเราแบบนี้เช่นจะเตะจะต่อย เราถ้าเราไม่ทำตามแบบนี้นักเรียน แล้วก็เพื่อน ที่ใช้โรงเรียนกับนักเรียนก็คงเป็นเพื่อนของนักเรียนได้จริงหรือไม่เพื่อนที่ใช้แรงกดดันแบบไหนที่จะเพื่อนที่ดีของเรานักเรียน แล้วก็แรงกดดันจากเพื่อน เห็นไหมนักเรียนแรงกดดันจากเพื่อนคือ แรงกดดันจากเพื่อนที่บางทีก็ ในเรื่องที่ดีบางทีก็ในเรื่องที่ไม่ดี เช่นเอาในหน้าที่ยี่สิบสี่นักเรียนแรงกดดันจากเพื่อน อ่านี่มีสมมติฐานความจริงถ้าอยู่ในห้องเรียนครูใช้แสดงละคร แต่นี่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง มีสมมติฐานว่าวันหนึ่งขณะที่กำลังเดินกับคมกำลังเดินกลับบ้าน แต่เขาเห็นเพื่อนๆของเขา เพื่อนๆจึงเรียกให้เขาเข้ามาหา เพื่อนเขามาถึงเขาเห็นว่าเพื่อนๆกำลังสูบบุหรี่และพูดกับเขาว่า อ่าคงไปเจอใหญ่ใหญ่ว่า นายไม่สูบบุหรี่นายไม่ใช่พวกเราวันนี้เอาใหญ่ว่าคมถ้านายไม่สูบบุหรี่ไม่ใช่ เพื่อนเรา ผมก็บอกว่าอะไรนักเรียนอ่าผมก็ตอบว่าถึงไม่สูบบุหรี่ก็เป็นเพื่อนได้คือเราไปถือเพื่อน แต่เดินผ่านมาพบ ตุ้ยตุ้ยก็ว่าเฮ้ยคม นายไม่บ้างเอาบุหรี่สักมวนไหมแต่เราเป็นเราก็บอกเออไม่เอาผมไม่สูบบุหรี่ แล้วก็เดินไปก็เจอโลดอีก เอ้านี่ไอ้ นายไม่ขี้ขลาดใช่ไหมเออเราไม่ได้ขี้ขลาดแต่เราไม่สูบบุหรี่เราปฏิเสธแบบนี้นักเรียน แล้วก็ไปเจอ ติ่งติ่งว่าถ้านายไม่สูบตอนนี้ ฉันจะเหลือให้ สูบตอนแข่งกีฬาคืนนี้เอาอีกแล้วติ่งเราก็บอกว่าเอ้ยแข่งกีฬาเสร็จเราก็ไม่สูบคือเราปฏิเสธเพื่อน แล้วก็โอ๊ตอ่าเดินไปเจอโอ๊ตคนสุดท้ายซึ่งอยู่ในกลุ่มบอกว่าเดี๋ยวก่อนคม นายกับเรามีแผนจะไปเข้าทีมฟุตบอลนะ แต่บุหรี่อาจจะทำให้พวกเราเล่นได้ไม่ดีนะฮะโอ๊ตโอ๊ตคนนี้โอ๊ตก็เตือนเตือนคมเราก็บอกขอบใจมาก ที่เตือนเรา แล้วก็โดโดไม่ทำอะไรทำแบบเย้าโยนเอามือล้วงกระเป๋า ตกลงเพื่อนคนไหนเป็นเพื่อนที่ดี ของนักเรียนในหน้าที่ยี่สิบสี่นักเรียนดู เพื่อนที่ดีคือไม่อย่างไรคอยตักเตือนเราจะไม่ครูบอกแล้ว ตกลงว่าคนไหน โอ๊ตใช่ไหมเป็นเพื่อนที่ดีกับของเราเพราะว่าคอยเตือนเราไม่ให้เราสูบบุหรี่ บอกเราว่าจะไปมีแผนที่จะเล่น จะไปเข้าที่ฟุตบอลการสูบบุหรี่อาจจะทำให้ เราเล่นฟุตบอลได้ไม่ดีนี่คือเพื่อนที่ดีลักษณะไม่ดีนักเรียนก็ มีอย่างนี้นะครับนักเรียน แล้วก็แรงกดดันจากเพื่อน แรงกดดันในทางจากเพื่อนก็ครูก็บอกแล้วมีกี่ทาง แล้วก็แรงกดดันมีอะไรบ้าง ทางที่ดีและทางไม่ดีแล้วก็นักเรียนวิธีการดูแลรับผิดชอบของชีวิตของตนเองนะครับนักเรียน การดูแลชีวิต การหน้าที่ยี่สิบหกวิธีดูแลรับผิดชอบ ชีวิตของตนเองนักเรียน มันมีอยู่การอยู่ห่างจากสถานการณ์ที่เสี่ยง ถ้าการอยู่ห่างจากการที่เสี่ยงหนึ่งหลีกเลี่ยงก็คือหนึ่งหลีกเลี่ยงสถานการณ์ถ้านักเรียนรู้ว่าสถานที่ใด ที่คนมักจะเสพยาให้หลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้นคือเรารู้ว่าตรงนั้นที่เกี่ยวมีคนเสพยาอยู่เราก็อย่าไปเข้าใกล้ที่ตรงนั้น แล้วก็ข้อสอง อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพราะเรารู้แล้วว่ามีคนเสพยาเราก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ผู้ที่ไม่ใช่ยาโดยเฉพาะในสถานที่ที่มีการคาดหวังในการเสพยาคือสถานที่ที่รู้ว่ามีคนเสพยาเราก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆเพื่อให้คนเสพยา ไม่กล้ามาชวนเราและไม่กล้าจะชวนเรา ข้อสาม เดินจากไปเช่นว่า เดินจากไปเช่นว่ามาสูบบุหรี่ กันเถอะเพื่อนชวนมาสูบบุหรี่กันเถอะเราก็ให้ปฏิเสธว่าไม่แล้วก็เดินจากไปโดยไม่ต้องพูดอะไรไม่แล้วก็เดินจากไปไม่ต้องพูดอะไรเดินไปเลยไม่ต้องมายุ่งตรงนี้ แล้วก็นักเรียน ข้อที่สี่ไม่สนใจคือไม่สนเอ้ยอยากสูบบุหรี่ไหม อ่า ไม่ คือเราไม่ต้องสนใจคำพูดเหล่านั้นเราทำยืนเฉยไม่รู้เรื่องคือไม่ไม่สนใจ คือนี่การวิธีดูแลรับผิดชอบตัวเองนักเรียนในหน้าที่ยี่สิบหก แล้วก็การออกออกจากสถานการณ์ที่เสี่ยงไอ้นั้นคือถ้าอยู่ห่างอันนี้คือออกจากสถานการณ์ที่เสี่ยง ข้อที่ห้าบอกว่าไม่เช่นอยากดื่มเหล้าไหมเราก็ปฏิเสธว่าไม่ อ่าข้อที่หก ใช้เหตุผลหรือ ข้อเท็จจริงอ่าใช้เหตุผลหรือข้อเท็จจริงเช่นอยากดื่มเหล้า อยากดื่มเบียร์ไหมอ่าเพื่อนชวนไม่ขอบใจพ่อแม่ของฉันจะไม่ให้ฉันไปไหนตลอดชีวิตเราบอกว่าถ้าเราไปกินก็พ่อแม่ไม่ให้เราออกไปไหน แล้วก็ข้อเจ็ดเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุยเช่นว่า ฉันมีบุหรี่เอาสักมวนไหมเราก็เปลี่ยนเรื่องคุยไม่ไปเตะบอลดีกว่าเฮ้ยไม่ไป ซื้อขนมกินดีกว่าข้อที่แปด พูดปฏิเสธหรือบอกว่าไม่ไปเรื่อยๆ อ่าเช่นเพื่อนชวนว่าอยากสูบบุหรี่สักมวนไหมเราบอกไม่ฉันไม่สูบเพื่อนก็ชวนอีกเอาเถอะหน้า บอกเอ้ยฉันไม่สูบฉันไม่ชอบบุหรี่บุหรี่ไม่ดี แล้วข้อที่เก้าใช้ลมขัน นายอยากสูบกัญชาไหมเอาเพื่อนชวนนายอยากสูบกัญชาไหม เราก็ใช้ลมขันไม่ ฉันจำเป็นต้องใช้สมองในการเรียนหรือว่าอะไรก็ว่าไปนักเรียนใช้อารมณ์ขัน นักเรียนดูที่หน้าที่ยี่สิบหกนักเรียนอยู่ที่หน้ายี่สิบหก วิธีดูแลรับผิดชอบ ชีวิตของตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดนักเรียนให้ห่างจากยาเสพติด แล้วก็มันมีสถานการณ์แรงเกี่ยวกับแรงกดดันจากเพื่อนนักเรียนในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดอีกนักเรียนสถานการณ์ที่หนึ่ง กับสถานการณ์ที่สองลองไปอ่านดูนักเรียนลองไปอ่านดูแล้วก็ เช่นว่าสถานการณ์ที่หนึ่งพ่อแม่ของฉันต้องทำ พ่อพ่อแม่ของฉันต้องทำงานในวันเสาร์ฉันต้องอยู่บ้านคนเดียวและรู้สึกเบื่อ จึงมองไปรอบๆห้องเพื่อหาอะไรทำ แล้วเขาก็จำได้ว่าพี่ชายของเขาเก็บเบียร์ไว้ ใต้เตียงฉันเริ่มสงสัยว่าเบียร์มีรสชาติอย่างไร จากโฆษณาในทีวีดูเหมือนว่าการดื่มเบียร์น่าจะอร่อยและสนุก ไม่มีใครกดดันเขาเขาควรทำอย่างไรแต่นี้ไม่มีใครกดดันเขาอยากรู้เองเราอยากรู้เองว่า เบียร์มีรสชาติอย่างไรปัญหาคือ เราอยากจะ อะไรนักเรียนอยากจะ ดื่มเบียร์เพราะว่าโฆษณาดูดูน่าจะอร่อยคือปัญหาคือเราอยากดื่มเบียร์เราว่างเราไม่รู้ทำอะไรอยากดื่มเบียร์ เพราะว่าในโฆษณาน่าจะอร่อย ทางเลือกนักเรียนตัว A ตัว D คือ define นะปัญหาคือเราอยากดื่มเบียร์ตัว A assess ประเมินทางเลือกมีก็ดื่มกับไม่ดื่มเหมือนกัน ต่อ R Response ตัดสินใจเลือกเราเลือกไม่ดื่ม ตัว E evaluate ประเมินผลไม่ดื่มเพราะอะไรนักเรียนเพราะว่าเบียร์ ทำลายสุขภาพหรือเบียร์เป็นสิ่งที่ไม่ดี หน้าที่เจ็ดนักเรียนให้นักเรียนทำสถานการณ์ที่สองแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมาเหมือนเดิมในสถานการณ์ที่สอง ลองทำดูนักเรียนเข้าใจไหมลองทำดู แล้วก็ วันนี้ก็เราได้เรียนไป หลายเรื่องเรื่องแรงกดดันจากเพื่อนการดูแลชีวิตของตัวเราเอง แล้วก็รากฐานของมิตรภาพเพื่อนที่ดีมีลักษณะอย่างไรแรงกดดันจากเพื่อน อ่าแล้วก็วันนี้ก็ ก็นักเรียนเดี๋ยวอย่าลืม ทำการบ้านส่งครูด้วยในหน้าที่ไหนแล้วครูบอกเมื่อกี้ อ่าในหน้าที่ยี่สิบเจ็ด นักเรียน ให้ทำส่งครูด้วยนักเรียนก็ไปอ่านดูในหน้ายี่สิบ สาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดให้ทำส่งครูหนึ่งสถานการณ์เดี๋ยวให้ทำ ส่งมาเหมือนเดิมเดี๋ยวครูจะส่ง คลิป เข้าทาง YouTube และส่งเข้าทางไลน์กลุ่มของนักเรียน ก็นักเรียน ก็ วันนี้ไว้แค่นี้ชั่วโมงต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องโทษของยาบ้า ยาบ้ามีโทษอย่างไรนักเรียนมีโทษอย่างไร จะเรียนโทษของยาบ้าวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ครับเรียนขอบ ขอเรียนสั้นโชคดี ครับครับสวัสดีครับนักเรียน